ทุกคนจะเห็นคุณลุงยืนอยู่นะครับ ตรงนี้นะ ตัวบ้านบ้านลุงหรือเปล่านะครับ เหมือนจะมีบุรุษไปรษณีย์มานะครับ กริ๊ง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 เดี๋ยวนะ เอ๊ะใครมาเนาะเดินมาหาสิ มาส่งจดหมายเหรอ เดินมาเดินมา มีจดหมายมาส่งนะครับผมจริงๆด้วย อ่า ขอบคุณนะบุรุษไปรษณีย์ เกมนี้คือเขาจะไม่มีบทพูดด้วยนะครับ อารมณ์เหมือนเป็นแบบละครใบ้นะครับ ให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาจะสื่อสารออกมาตามภาพนะครับ ที่เราเห็นงานศิลป์ต่างๆนะครับ นี่ทางทางสีหน้านะเห็นไหมคุณลุงรู้สึก เหมือนจะสั่นๆยังไงไม่รู้อ่ะ เดินเข้าบ้านไปนะครับ ไปหยิบของเฮ้ย เป้ปะเป่าเป้ นี่ไง คุณลุงได้รับจดหมายนะครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนกระเส่ากระเส่ารู้สึกเศร้า ตาคอ เดี๋ยวนะ คือเรา อ๋อ กดอย่างนี้เดินได้นะครับ กดอะไรได้ไหมอ่า เกม feel good แบบนี้เราชอบเลย มันคลิกคลิกเปิดประตูปิดประตูเล่นได้นะ เราต้องเดินไปทางขวา ต้องดึงพื้นดินขึ้นพื้นดินลงใช่ไหมอ่ะผมเดินมานี่ก่อน ตรงนี้เราต้องไปได้ไหม ไม่ได้นะ อ่ะผมเดินมาก่อนครับ ว้าว ฉากก็จะเปลี่ยนเฮ้ย มานี่ได้ ใช่ไหมลุง อ๋อ ก็กระโดดไป <laughs> เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ แล้วถ้าไปตรงนู้นน่ะ อ่า ถ้าเกิดไม่อยากไม่อยากให้ลุงเดินไกลเราดึงพื้นดินลงมาได้ไหม ผมอาจจะต้องเอ้ย ดึงลงมา ไม่ทันแล้ว ลุงเดินไปแล้วครับ อ่ะ มาฝั่งนี้ มีบ้าน